ใกล้ขนาดนั้นเลยเหรอ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เครียดอะ เอ้ยกลัว ดูดิ แหวก
ฮะ เกิดอะไรขึ้น
อย่าเลยอย่ามาถือ เหลือคนซ่อนกี่คนเนี่ยเหลือสามเอง
ผมก็อยู่นะครับ
เฮ้ยอยู่รอดคงกระพัน
ผมมีโกสเดทรู้ไหม ผมเพิ่งใช้ไปเมื่อกี้บอกเลย
โกสคืออะไร
ผีเนี่ย
เป็นผีอะดิ แม่มีนาไปหน่อย
ไม่ไม่ ไม่พวกคุณเจอเลยนะ
ไปหน่อย
ไม่แล้วเจอเลยนะ อย่าเถอะ ใบ้แล้วนี่เจอเลยนะ
นี่ผีอะไร แสดงว่ามีแค่ลูกเดียวอะดิ
ใบ้แล้วเจอเลยนะเนี่ย
โบลิ่งเหรอ
หนีดีกว่า
เหลือสามคนก็คือหนูพี่แล้วก็อีกคน
อ้าวหนี เห็นรอด แล้วคือคนหามันเต็มเลยนะ
เดี๋ยวนะ กระโดดเมื่อกี้ไม่มีใครเห็น
ว่ายโดนหา
เอ้ย
เอ๊ะ จีน่ามีใบไหม
ไม่
อ่ะเป็นประเภทของกินนะสิท่า
หนูไม่ได้หาเจอ
ทุกคนกำลังรอเวลา แต่ผมมีโกสอีกอันนะครับผู้
ของกินเนี่ยเหรอ
จีน่าเติมเหรอ
ใช่
ของกิน อะไร
สม
ได้แล้ว
คนสุดท้าย
มีคนเจอจีน่าแล้ว
ผมเอาควิกคันทุกคน ทุกคนอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้น
ตรงไหน
อยู่ตรงพาที่ห้องพาที่
มันเป็นอะไร
ไม่รู้ไม่แน่ใจ
อยู่ห้องพาที่มิวมา แต่วัตถุทุกอย่าง
เฮ้ย
เฮ้ย
เจอแล้ว
ไม่เป็นไร
อะไรน่ะ มันอะไร
น่ามีหินไหม
พี่ซื้อบ้างดิห้าสิบเอง
เอามันเลย
โอ้ย
ซื้อยัง
ห้องปาร์ตี้ก็มีหลายห้องซะด้วย
เมื่อกี้เขาแตะมันได้ครึ่งหัวใจอ่ะ
มันเหมือนเป็นของกิน จะต้องเป็นของกินอย่างแน่นอน
มันเป็นเค้ก
มันเป็นตัวอะไร
หาเค้กต่อไป
เค้กเค้ก ไม่ทันแล้ว
เค้ก หมดเวลาแล้วอ่ะ
อ้าวเจอแล้ว โอ้โห เจอพอดีเลย
ผมมีผีอีกอันนึงนะ
อุ้ย เมื่อกี้หนูเหยียบเหรอ
ใช่
สามสิบยี่สิบเก้ายี่สิบแปด
โอ้ยชีจะมีผีอ่ะ
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบหกยี่ อ่ะ ขอแมปห้างได้ไหม พี่ขอแมปห้าง
Valentine's Day เกิดอะไรขึ้น
ใครเป็นคนหาไหม
ไม่บอก
แสดงว่า
เพราะไม่ใช่
หนูไม่ได้เป็น
จะบอกว่าไม่บอกเพราะไม่ใช่ โอ้โห เฉียดเฉียดเฉียด
อะไรอ่ะ มีนาอยู่ห้องข้าง
ใช่
ทำไมบอกเชียร์เลย
มิวเป็นคนหาเหรอ
หนูไม่ได้เป็นคนหา หนูซ่อนอยู่
เสียงอะไรอ่ะตกใจหมด
อุ้ย หนูว่าเราไม่ควรไปอยู่ใกล้จุดที่เหรียญเกิดมากเท่าไหร่นะ ไม่งั้นเราจะเผลอเก็บเหรียญนั้น
เขาเดินไปหนึ่งพันเก้าแล้ว
ว่าแต่มันซื้ออะไรได้
เอ๊ะหนีดีกว่า
มันซื้ออะไรได้ไม่ได้ ผมไม่เข้าห้องเลยอะ
เสียงอะไรอะ
ผมยังไม่โดนจับเลย
โกสมันเอาไว้ทำอะไรอ่ะ
โค้ดเอาไว้หายตัวได้ชั่วระยะหนึ่ง เพื่อหนี
คนหาหาไม่เจอ
อ๋อมันสามารถดู Hider Seeker ได้จากได้จากเอ่ออันนี้เลยนะ มันสามารถดูได้ว่าใคร
อ้าว
ตายเหรอ
คุณมิวกี้พายเป็น Seeker ไปแล้ว
ทำไมล่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ถึงเขาจะกระโดดยังไงมิวก็หาไม่เจอ
พอเหมือนกัน
ห้องข้าง
คุณมิวกี้พายเป็นเอ่อซี
อ่ะมิวเดี๋ยวขอใบ
เป็นคนหา
มิวอยากได้คำใบ้ไหมว่าเขาอยู่ตรงไหน
ผมขอทายอยู่ในตู้
ไม่ใช่
ทางของที่รู้อยู่
ตอนนี้คุณมิวกี้พายมีคนหาสองคนนะคะตอนนี้
คุณมิวคุณอยากรู้ไหมว่าผมเป็นอะไร เฮ้ยมิวจับได้แล้วคนหนึ่ง
คุณข้างบน เฮ้ย
ใช่
คุณเป็นแล้ว ข้างบนจะมันจะมีบอกว่าใครเป็น
เอสเป็น ฮัลโหล
ผมมีโกสอยู่นะ
รู้ว่าคุณมีโก คุณจะยังไม่มั่นใจว่าต้องไปหาหรือจะหายตัว ไม่มั้ง
เจอแล้วเจอแล้วคนหนึ่งถ้วยรางวัล
เหลือเวลาอีกแค่หนึ่งนาทีเท่านั้นนะ
เฮ้ยมีบาสเกตบอล จับได้แล้ว
เฮ้ย นี่นะ
เมื่อกี้มีคนเป็นหนังสือแล้วก็ถ้วยรางวัลด้วย
มีน้ำหาไวมาก
ไม่น่าทันนะ
หาเจอนะ
สี่
มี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 
สองหนึ่งเย้ผมอยู่ตรงนี้ทุกคนผมอยู่ตรงนี้ คุณผมอยู่ตรงนี้
จีน่าอยู่ในบ้าน
ผมอยู่ในตู้ของโรงภาพยนตร์ครับ ข้างหลังโรงภาพยนตร์
สำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สำหรับวันนี้